แอดมินมาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอเมาส์มอยเรื่องที่กำลังเป็น Talk of the Town สุดๆ เลยจ้า นั่นก็คือปรากฏการณ์ของน้องแตงกวา Miss Universe Thailand สระแก้ว บนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นประเด็นร้อนจนโซเชียลแทบแตก เรื่องมันเริ่มต้นจากรอบชุดราตรี Queen of Phuket จ้า ซึ่งจริงๆ ชุดราตรีก็คือไฮไลท์ที่สาวงามทุกคนต้องปัง ต้องอลังการใช่ไหมล่ะคะ แต่พอถึงคิวของน้องแตงกวาเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละจริงๆ แวบแรกที่แอดมินเห็นคือ ภาพลักษณ์น้องดูไม่เหมือนนางงามเลยค่ะ ตั้งแต่ท่าเดินที่ดูกะสิมกะสิมแบบที่เพื่อนทางบ้านเรียกกัน หรือที่บางคนบอกว่าเหมือนหมาโยก หรือเดินเหมือนเพลี้ยกระโดด คือมันเป็นท่าเดินที่แปลกมากๆ แอดมินดูไปก็งงไปว่าน้องซ้อมมาแบบนี้เหรอคะ หรือว่ารองเท้ามันสูงเกินไปจนเดินลำบาก แต่ที่สังเกตได้คือท่าเดินแบบนี้เป็นมาตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำแล้วนะทำให้คนดูอย่างเราอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ปรับปรุงเลยล่ะเนี่ย และนอกจากท่าเดินที่สร้างความฮือฮาแล้ว ชุดราตรีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดกระแสอย่างมหาศาลค่ะ ชุดราตรีสีชมพูตัดดำที่หลายคนบอกว่าเหมือนชุดลิเก หรือชุดหางเครื่อง มันทำให้ภาพลักษณ์ของน้องดูแปลกแยกจากนางงามคนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ถ้าลองสังเกตจากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆนำมาให้ดู จะเห็นว่ามีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เช่น ชุดลิเกมาก ชุดเหมือนลิเกเลย หรือไปเช่าชุดลิเกมาจากไหน แอดมินคิดว่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะค่ะ มันต้องมีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับทีมดูแลของน้องแน่นอน การที่ทีมงานเลือกชุดแบบนี้ให้น้องใส่บนเวทีระดับประเทศ มันดูเหมือนเป็นการแกล้งหรือแกล้งน้องแตงกวามากกว่าจะตั้งใจทำให้ดูดี ซึ่งมันน่าเศร้ามากเลยค่ะ ที่คนเราต้องมาเจออะไรแบบนี้บนเส้นทางความฝันของตัวเอง ทีนี้เราลองมามองภาพรวมกันบ้างนะคะ ขณะที่น้องแตงกวาสระแก้วกำลังโดนถล่มด้วยคอมเมนต์ต่างๆ นานา นางงามคนอื่นๆ ในเวทีก็ยังคงเดินอย่างสง่างาม ในชุดราตรีที่สวยหรูอลังการตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ แต่ที่น่าแปลกใจคืออะไรรู้ไหมคะ คือไม่มีใครถูกพูดถึงเท่ากับน้องแตงกวาเลยค่ะ นางงามส่วนใหญ่มีรูปร่างที่สมส่วน มีหน้าตาที่สวยโดดเด่น ท่าเดินที่เป๊ะปัง และชุดที่ส่งเสริมบุคลิกภาพของพวกเธอได้อย่างดี แต่ความสมบูรณ์แบบที่ว่ามานี้ บางครั้งกลับทำให้รู้สึกน่าเบื่อและจำเจค่ะ เพราะมันเหมือนกันไปหมดจนไม่มีใครโดดเด่นออกมาจากคนอื่นๆ ในทางตรงกันข้าม น้องแตงกวาไม่ได้มีคุณสมบัติที่พร้อมเหมือนคนอื่นเลย แต่ความไม่พร้อมนี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นจุดขาย ความไม่ปกติของน้องทำให้คนหยุดดู หยุดวิเคราะห์ และเกิดคำถามในใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งมันกลายเป็นแรงผลักดันให้คลิปของน้องถูกแชร์และถูกพูดถึง จนกลายเป็นปรากฏการณ์ในที่สุด แอดมินมองว่าปรากฏการณ์ของน้องแตงกวาสระแก้ว เป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านของวงการนางงามในยุคนี้เลยค่ะ นางงามในสมัยก่อนต้องสวย ต้องพร้อม ต้องมีบุคลิกที่สง่างามไร้ที่ติ แต่ในยุคโซเชียลแบบนี้ การประกวดไม่ได้มีไว้แค่สำหรับคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มีไว้สำหรับคนที่สามารถสร้างกระแส และเป็นที่พูดถึงได้มากที่สุด มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ ว่าตกลงแล้วเรากำลังดูการประกวดความงาม หรือการประกวดเพื่อสร้างไวรัลกันแน่ และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้เข้าประกวดที่ต้องมาเป็นตัวตลกของสังคม ต้องรับมือกับคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง แอดมินก็หวังว่าหลังจากจบการประกวด น้องแตงกวาจะสามารถก้าวผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปได้ และขอให้เธอมีความสุขกับเส้นทางที่เธอเลือกเดินต่อไปในอนาคตนะคะ
และมีอีกนะเพื่อนๆ ขอมาเล่าเรื่องที่ทำให้แอดมินใจฟูมากเลยค่ะ หลังจากที่น้องแตงกวาสระแก้วโดนกระหน่ำเรื่องท่าเดิน และชุดราตรีไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ คราวนี้มีภาพเซตใหม่ของน้องออกมาให้เราได้เห็นกันค่ะ และบอกเลยว่ามันดีงามมากจนต้องร้องว้าว เซตภาพนี้มาพร้อมกับเครื่องหัวที่อลังการงานสร้างสุดๆ ค่ะ ชื่อว่า Birds of Freedom หรือนกแห่งอิสรภาพ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากชฎา สัญลักษณ์ของความสง่างามและพลังอำนาจของสตรีในศิลปะไทย โดยนำมาผสานกับแนวคิดของนกที่โบยบินออกจากพันธนาการของอดีต มุ่งสู่ศักดิ์ศรีในอนาคต ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับเรื่องราวของจังหวัดสระแก้ว ที่เป็นดินแดนชายขอบที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการเปลี่ยนผ่าน ในฐานะแอดมินที่ดูภาพแล้วต้องบอกว่า สวยจนลืมภาพเก่าๆไปเลยค่ะ คือมันเป็นความงามที่แตกต่างจากลุคที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ เครื่องหัวที่เป็นปีกนกพลิ้วไหวเข้ากับใบหน้าของน้องมากทำให้ดูมีมิติและงดงามสุดๆ สิ่งที่ทำให้แอดมินตกใจและประทับใจที่สุดก็คือคอมเมนต์ในภาพเซตนี้ค่ะ จากที่เคยมีแต่คอมเมนต์วิจารณ์เชิงลบ คราวนี้กลับมีคอมเมนต์เชิงบวกเพียบเลยจ้า รูปนี้สวยมากจ้าแตงกวา อันนี้ดีต้องให้คะแนน อ่ะ ไม่เข้าข้าง อันนี้สวย คือเพื่อนๆดูสิคะ คอมเมนต์ที่เคยแรงตอนนี้กลายเป็นคำชมที่จริงใจและให้กำลังใจ แอดมินรู้สึกดีใจแทนน้องแตงกวาจริง ๆ ที่ในที่สุดก็ได้มีโมเมนต์ที่ทุกคนยอมรับในความงามของน้องบ้าง แอดมินลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าทำไมภาพเซตนี้ถึงได้รับคำชมมากกว่าภาพอื่นๆที่ผ่านมา คำตอบง่ายๆเลยก็คือ น้องไม่ต้องเดินค่ะ การที่น้องได้อยู่ในท่าที่นิ่งๆทำให้ความบกพร่องเรื่องท่าเดินที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ หายไปทันที และความสวยงามของน้องและเครื่องหัวก็ถูกนำเสนอออกมาได้อย่างเต็มที่ คอมเมนต์ที่ว่าพอเอาผมปิดหน้าคือสวยเลย ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจ มันหมายความว่าจริง ๆ แล้วน้องแตงกวาก็มีความสวยซ่อนอยู่ เพียงแต่บางครั้งองค์ประกอบอื่นๆ อาจจะทำให้ความสวยนั้นถูกบดบังไป สุดท้ายแล้วแอดมินมองว่าเซตภาพนี้คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า แตงกวาสระแก้ว ไม่ใช่แค่ตัวตลกบนเวทีอย่างที่ใครหลายคนพูดถึงนะคะ แต่เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสวยในแบบของตัวเอง และเป็นคนที่กล้าที่จะเดินตามความฝัน ถึงแม้ว่าเส้นทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่แอดมินก็ขอชื่นชมในความพยายาม และความมุ่งมั่นของน้องจากใจจริงเลยค่ะ ส่วนอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นจากหน้าเพจ Miss Universe Thailand อาจจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คราวนี้ไม่ใช่ดราม่าแล้วนะ แต่เป็นเรื่องของความสง่างาม และความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลยจ้า หน้าเพจได้โพสต์ภาพเซตสุดพิเศษที่ชื่อว่า Crown of Identity พร้อมคำบรรยายว่า "It's not just a crown, it's her identity" หรือนี่ไม่ใช่แค่เครื่องหัว แต่มันคือตัวตนของเธอ ซึ่งเป็นการนำเสนอภาพถ่ายของสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ในชุดที่มาพร้อมกับเครื่องหัวที่สะท้อนถึงตัวตนของแต่ละคนค่ะ ทันทีที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกมา ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทางชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของกองประกวด ที่ทำแคมเปญนี้ขึ้นมา และชื่นชมความสวยงามของเหล่าสาวงาม และเครื่องหัวที่พวกเธอสวมใส่ คอมเมนต์อย่าง ชอบมาก เซตนี้ กองเก่งมากนะ create โจทย์ได้ดี ชอบชอบ หรือเป็นอะไรที่ใหม่ๆ โคตรชอบชอบชอบ อยากให้มีเดินแบบแฟชั่นเก๋ๆ สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของแคมเปญนี้ ที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้อย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ยังมีคนจากหลายประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากมาเลเซียหรือเม็กซิโก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเวที Miss Universe Thailand ได้รับความสนใจจากแฟน ๆ ทั่วโลกเลยค่ะ ในภาพเซตนี้มีสาวงามหลายคนที่ได้รับคำชื่นชมเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะวีนาที่เรียกได้ว่าเกือบทุกคอมเมนต์พูดถึงเธอเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น "Veena is the winner for the headshot photo" หรือ วีนาสวยจักรวาลมาก ๆ เครื่องหัวของวีนาได้แรงบันดาลใจจากเรือพระที่นั่ง ซึ่งแสดงถึงความเป็นไทย และขนนกยูงที่แสดงถึงรากเหง้าของความเป็นอินเดียของบรรพบุรุษ เป็นการผสมผสานสองวัฒนธรรมที่ลงตัวและทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากวีนาแล้ว แพรวและเดลก็เป็นอีกคนที่ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องในเซตภาพนี้เลยค่ะ คอมเมนต์ที่บอกว่า แพรวยิ้มสวยสว่างมาก ดูสบายตา หรือเดลกับแพรวนึกว่าปกนิตยสารโลก จึ้งมากทำให้เห็นว่าความงามที่ดูเป็นธรรมชาติ และรอยยิ้มที่สดใสของพวกเธอนั้น เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคนดูได้อย่างไม่ต้องพยายามเลยค่ะ
สิ่งที่แอดมินประทับใจเป็นพิเศษคือ แนวคิดเบื้องหลังของเครื่องหัวแต่ละชิ้นค่ะ ไม่ใช่แค่สวยงามภายนอก แต่ยังแฝงไปด้วยเรื่องราวและความหมายที่ลึกซึ้ง อย่างเครื่องหัวของลพบุรี ที่ชื่อว่าจากพี่สู่น้อง เครื่องหัวแห่งความรักและศรัทธาของยาย ซึ่งเป็นเครื่องหัวที่พี่สาวของเธอ เคยสวมใส่ขึ้นเวทีประกวดร้องเพลง จนได้ถ้วยพระราชทานทำให้เครื่องหัวชิ้นนี้ เป็นสัญลักษณ์ของความรักความผูกพัน และแรงบันดาลใจที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ แคมเปญ Crown of Identity ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การถ่ายภาพที่สวยงามธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นการนำเสนอความหลากหลาย และเรื่องราวของแต่ละจังหวัด ผ่านผลงานศิลปะที่สวมใส่ได้จริง ทำให้คนดูอย่างเราได้สัมผัสถึงความหมายและคุณค่าที่แท้จริงเบื้องหลังความงามนั้นๆ ค่ะ แอดมินขอชื่นชมทีมงานกองประกวด และเหล่าสาวงามทุกคนที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ขึ้นมานะคะ พิง